เอาเลยแม่พร้อมแล้วเอ้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายด้วยนะ SHOT ข่อยอยู่ใสวันนี้นี่แล้วก็เฮ้ยเปิดแต่เพลงอะไรแบบนี้ขอเพลงเบิ่มๆจัดแบบยิ่งใหญ่หน่อยซิเอาแบบซูเปอร์ฮีโร่ยิ่งใหญ่สุดๆเหมือนออกมาจากความตายอ่ะ
โอเค นี่จัดไปท่าไก่ต๊อก นี่ล่อนซะหน่อยนึง โอ้โหล่อนเอ้ยมวนหลายมวนหลาย โอ้มวนโยกโยกโยก
ซูเปอร์ฮีโร่และนี่คือยิ่งใหญ่ของมึงได้ใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้มึงจะบ้าหรือเปล่า บอกขอยิ่งใหญ่เบิ่มๆมึงก็วกไปรถแห่อยู่ดีน่ะ ก็ได้แบบนี้ก็ได้ สวัสดี people ทั้งหลาย วันนี้เราจะมาพาชม SHOT ข่อยอยู่ใส เรียกได้ว่า SHOT ดีๆไม่มีให้จำ SHOT โคตรระยำจำไม่มีวันลืม
เอาละครับผม SHOT แรกวันนี้ TNC ปะทะกับทีมหมาความเรียมเราจะไปกันแบบจวดจ้าดกันเลยนะ มันเป็นยามว่างของพี่อเบดในทีมหมาที่กำลังจะมาฟาร์มที่เลนล่าง ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะออกมาเคลียร์ creep แบบนี้โดนทีนแน่นอน แล้วมันก็เหมือนกับว่าทีมหมาทำให้ได้ buff สัมผัสที่ 6 มา พี่อเบดจึงรีบปรีตัวออกทันที
มันพุ่งไปไหนของมัน
ส่วนพี่อเบดพุ่งร้าวชายยังกับมีภัยในยันตรายใกล้ตัว แต่โดยหารู้ไหมว่าสิ่งที่พี่กำลังกลับนั้นไม่ใช่ฐานตัวเอง แต่เป็นฐานของเรา people ฝ่ายตรงข้าม พี่อเบดมุ่งหน้าที่จะเข้าบ่อเพื่อไป regen แต่ก็ต้องตายห่าไป
แล้วถูกใจให้ตีบ
พี่อเบดหัวเราะจนสุดล่องคอจนลิ้นไก่สั่น ส่วนพี่แกบบี้ก็หัวเราะจนตระหสั่นเช่นกัน ลิ้นไก่ ลูกกระเดือก อะไรวะ ลืม เอาเป็นว่าพี่แกก็แค่เขินเท่านั้นแหละหนีเข้าบ้านคนอื่น
เฮ้อ เบอร์เลยกู
มากันแบบไวๆทีมใหม่บีโค้ดปะทะกับบราซิล แม้เป็นช่วงเวลาแค่ต้นเกมเท่านั้น แต่พี่แกก็จะใส่กันแบบเบิ่มๆตั้งแต่ต้นเลย พี่แม็กนัทเข้ามาหยอกย้อทางด้านหลัง อย่างเอาเป็นเอาตาย หยอกแรงนะเนี่ย หยอกซะพี่ชาโดเดมอนต้องเดินกลับบ้านเลย และยังไงพี่อันเดอร์รอดเดินเข้ามาแบบนี้ เรเกอร์เข้ามาใกล้ชิดกระดาษนี้เลยเหรอ ไถ
<laughs> ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนด้วยได้ยังไง
และเหมือนพี่แกจะไถแล้วใส่ผิดสูตรทำให้พี่แกขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบเงาเงา
ขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ยังไงกูตายแป๊บ
และมีหนำซ้ำพี่แกยัง shockwave people ให้ล่วงไปด้านล่างทั้งคู่อีกด้วย โอ้ตายฟรีแต่แบบนี้ให้ตายเถอะจะไถเขาขึ้นบ้านไถตัวเองมาตายแท้ๆเลย แล้วจัดไปหมอลำสากล TNC ปะทะกับทีมหมา เอ๊ะ แล้วเหมือนกับว่าพี่มอฟฟิงจะอยากได้ความสนุกส่วนตัว พี่แกปั้นน้ำเป็นตัวกลายเป็นวินเรนเจอร์ที่ถือธนูควยสู้ เอ๊ะ ถือธนูถวยคู่ต่างหากถึงจะถูก และหลังจากนั้นพี่อัลติเมทวิ่งเข้ามาเพื่อไล่รำฟันใส่ป้อมแบบยิกๆ
โจ๊ะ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 
แล้วอยู่ดีๆก็มีสายสิญจน์เด้งมาแล้วก็เด้งไป
อะไรแวบแวบ
โอ้ใช่แล้วล่ะผีโผล่มาทั้งวันเลยวันนี้โอ้พี่วินเจอร์ทั้งคู่ทำการขยึกขยือแล้วก็ stun ออกไปเอ้าติดคู่ซะอย่างนั้นพี่ตะเมดรีบพุ่งทะยานเข้ามาฟันบวกกับการตะคอกใส่ของควีนออฟเพนเรียกได้ว่าการขยึกขยือธนูถวยทำให้พีเพิลทั้งหลายต้องตายกันหมดทั้งทีมก็จำเป็นวิทยาทานไว้แล้วกันน้องๆพี่ๆหนูๆทุกคนว่าอย่าทำการดึงธนูถวยเล่นเวลามี ultimate ขึ้นมาตีบ้านแบบยิกๆมันจะทำให้ภาพรุ่งเอยแบบนี้จนควีนออฟเพนกรี๊ดแตกกันเป็นกระเทยเลย นีออน E-Sport ประทะกับทีมอัสเตอร์อิสเบอร์เอสเกอร์เย่ย่างกายไปด้วยขวัญใจเยาวชนฮีโร่ชาวภูทร LC ทำการพุ่งเข้าไปธนูทวยใส่พีเพิลที่อยู่ด้านในแล้วก็กลับมาผันตัวออกมาพักที่ high ground อีกรอบพี่เสียนทอออกมาชะแง้มดูนิดหนึ่งเจอ LC รีบพุ่งพยายามไป stun แต่ไม่โดน PLC พุ่งธนูทวยเข้าไปหลังจากนั้นเปิด BKB สำรอกจะทำอะไรดีเดินกลับดีกว่าโอ้มันจะไม่รอดว่าตายดีกว่าช็อตนี้แล้วพี่แกก็ไหลตายไปหลังจากนั้นพี่แกทั้งสองตะโกนสรรหา buyback อย่าไปยองพวกเรามีซึกเกิดหลังจากนั้นพี่โอส่งสายเร่งดูพา LC พุ่งทะยานเข้ามายัง fight อีกครั้งแต่ที่ไหนได้เพื่อนตายห่าไปหมดแล้วมาแบบเงาๆโดนทิ้งกันคู่เลยทีเดียวโอ้ เป็นการซื้อเกิดที่สารยำสุดๆไปเลย
เฮ้ย กูซื้อเกิดทำไมวะ คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลยเฮ้ย